ตามติดชีวิตพอครับวันนี้ฉลองวันเกิดพี่เกตเย
ผมไม่ได้พูดแล้ว
ขอให้พี่เกตได้เป็นทันตแพทย์ใช่ไหมเรียกถูกป่ะไวๆนะครับโอ้โห ก็มีพี่เฟกนะฮะเดี๋ยวไล่ทีละคนเลย
ผมเป็นคนให้ตังค์
พี่พันธ์นะครับพี่ขิมพี่เกตแล้วก็พี่พรเย่
สนับ
ก็ ขิมสนับสนุน น้ำ สีดำนะ น้ำเอสนะครับก็ เราก็มากินแบบเรียบง่ายนะ คือแบบกระทันหันเพราะว่าเพิ่งกลับมานะครับไม่มี อะไรนะ เค้กให้นะฮะ อันนี้อายุครบ27เลยเหรออ๋อ17 ปีนะฮะ17 ปีทั้ง3คนนะ ของพันเท่าไหร่นะ1 ขวบอะไรเนี่ย
มึงเอาเค้กไปบริจาคด้วย
ครับคลิปนี้ขาด เดี๋ยวนะขาด
เค้กไป
พี่กิตขาดพี่กิตงอนนะเพราะว่าไปยืดผมแบบเกสอย่าไปแบบตรงเนี้ย ไปยืดแบบตรงนี้นะก็เลยไม่ได้มานะ
ทำหน้ามาแบบนี้
ถ้าดูย้อนหลังได้นะครับคลิปที่แล้วก็จะเห็นพี่กิตนะฮะ ตัวสูงเท่า จะเท่าพี่เฟกแล้วตอนนี้
สูงมาก
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะจะพาเกสนะครับไปบริจาคเลือด
เย
ก้ล้าไหม อ้าวไปทำบุญให้แม่เหรอให้พ่อให้แม่
ไม่เราแต่เขาเยพี่จำกัดไหมอะ
ไม่จำกัดเพราะว่าเจ็บแล้ว
ไม่จำกัดนะเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วยังไงเราก็ต้องโดนเข็มแล้วลูกเอ้ยไปเป็นหมอ อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาวัดใจกันนะเดี๋ยวถ้าได้ไปทำนะครับก็จะถ่ายเอาไว้นะฮะเพื่อเป็นบุญกุศลนั้นยิ่งใหญ่นะครับเพราะว่าวันนี้ก็วันอะไรเอ่ยทุกท่านวันอะไรเอ่ย
วันมาฆบูชา
อาสา
โอเคครับน่าจะมั่วกันแล้วครับโอเคครับคลิปนี้ สวัสดี ไม่ใช่ปีใหม่ <laughs> วันเกิดพี่เกตเดี๋ยวต่อไปก็วันเกิดพี่เฟกวันที่10นี้วันที่1นะ เหมือนแบบมาเกิดด้วยกันนะเนี่ย ใกล้เคียงกันเลยนะครับโอเคครับพอสบ๊ายบายหน่อย โอเคสวัสดีครับ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า